สวัสดีสาวก FREE FIRE X แปดหก ทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้อยู่กับผม XZEEN TV นะครับช่องเดิมนะฮะโอเคนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำแอปที่สามารถเล่น Free Fire ได้ลื่นๆด้วยกันนะครับผมก็เป็น MSI นั่นเองนะฮะแต่ว่าเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับใครที่เล่น BlueStacks ห้า BlueStacks สี่ แล้วก็ยังรู้สึกว่าไม่ไหวอยู่นะฮะสำหรับคอมสเปคต่ำๆเลยแล้วกันนะครับแบบเรียกว่าแบบเออไม่ไหวแล้วครับผมต้องการความช่วยเหลืออะไรเงี้ยโอเคผมก็จะมาบอกวิธีทำให้มันเล่นได้ลื่นๆด้วยแล้วกันนะครับผมกับเอ่อ MSI เวอร์ชัน สี่จุดสองสี่ศูนย์จุดหนึ่งห้าจุดห้าสามสองหนึ่ง สามสิบสอง บิตนะฮะผมก็จะแนะนำเวอร์ชันนี้เนาะเพราะว่าผมลองเล่นมาแล้วผมรู้สึกว่าเวอร์ชันนี้ ลื่นที่สุดแล้วคือลื่นปื๊ดนะครับเพราะว่าผมไปลองกับ Free Fire ธรรมดาที่โหลดใน Play Store นะฮะ มันก็ลื่นอยู่แล้วอะแต่ว่ามันเด้งแค่นั้นเองครับผม ทีนี้เราจะเล่น เอ็กซ์ แปดหก กันนะฮะแต่ว่าเล่นกับ MSI เวอร์ชันนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะไปบอกวิธีที่มันจะทำให้ เล่นได้ลื่นๆแบบว่าไม่ไม่กระตุกเนาะผมจะบอกวิธีง่ายๆเลยครับผม มันก็เกี่ยวกับ เอ็กซ์ แปดหก อยู่เหมือนเดิมแหละฮะแต่ว่ามันจะมีตั้งค่านิดๆหน่อยๆนะครับผมที่ผมจะแนะนำเนาะโอเค เพื่อนๆเข้ามาตั้งค่านะครับผมตรงนี้ ที่เป็นหนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ผมเลือกตรงนี้เพราะว่ามันเลือกมาให้นะครับ เนี่ยมันจะแนะนำตรงนี้ทุกคนถ้าใครแบบแนะนำว่า หนึ่งพันหกร้อย คูณเก้าร้อยเงี้ยก็มาเลือกตรงนี้นะฮะ แต่ถ้ารู้สึกว่าคอมตัวเองไหวก็มาเลือกตามที่ต้องการนะฮะ คือถ้าเกิดแบบอยากเอาลื่นๆจริงอะเลือกตามที่มันแนะนำด้วยแล้วกันนะครับผม อะไรเงี้ยอ่ะของผมมันแนะนำตรงนี้ผมก็เลือกไปอันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญมากเหมือนกันนะฮะ ตามผมมานะฮะ ตรงเนี้ยผมแนะนำให้ปรับเป็น disable ไปเลยนะฮะ ถ้าไม่อยากมีปัญหาอะไรนะครับผมแบบว่าลื่นจริงๆอ่ะมันไม่มีส่วนอะไรมากมายครับผมไอ้ตรงเนี้ยไอ้ฮาร์ดแวร์เนี่ย โอเคแล้วมันเป็น beta อยู่ด้วยนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมเห็น beta มาเป็นชาติแล้วนะ <laughs> โอเคก็เลือกตรงนี้ไปครับผมไม่มีปัญหานะครับผมตรงเนี้ย โอเคส่วน ตรงเนี้ยผมให้เพื่อนๆปรับตามจะชอบเลยแล้วกันบางคนอ่ะมีสี่ core อ่ะแต่เลือกสี่ core ไปมันก็ไหวนะฮะบางคนมีสี่ core แล้วไปเลือกสอง core มันก็ไม่ลื่นนะทุกคน อ่าผมแนะนำให้เลือกใครมีสี่ core ก็เลือกสี่ core ไปเลยนะ ใครมีเอ่อสอง core ก็ให้เลือกตาม core ที่มีอยู่อยู่ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเค แรมก็เลือกไปตามที่ ถนัดแล้วกันนะฮะที่ไหวนะครับผม ก็เลือกตามเอ่อฝั่ง ซี พี ยู เนาะ อันเนี้ยสำคัญนะทุกคน frame rate เนี่ยสำหรับคอมสเปคต่ำๆนะฮะผมแนะนำเลยนะครับผมให้ตั้งค่าไว้ที่เก้าสิบเท่านั้นนะครับผม ไปอย่างอื่นไม่ได้นะครับผม เพราะว่าบางที frame rate ที่มันดันเกินไปเนี่ย คอมมันคอมของเพื่อนๆอ่ะที่แบบเอ่อไม่ไหวจริงๆอ่ะมันจะดันไม่ขึ้นครับผม คือมันดันไม่ได้มากกว่านั้นเลยฮะ เก้าสิบนี่ก็ลื่นแล้วนะทุกคนคือแบบลื่นอ่ะ อ่ะ ง่ายๆครับผม ก็เลือก เก้าสิบ นะฮะ แล้วก็ติ๊ก max frame rate อะไรอย่างงี้ก็ตามใจชอบเลยฮะ โอเค อันอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ผมก็มาเลือกโปรไฟล์ ASUS อาร์ โอ จี ทู ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่เลือกพันวันพันห้าเนี่ย ก็คอมก็ต้องแบบไหวด้วยเนาะ บางทีมันวันพันห้าเนี่ยมันใช้ frame rate เยอะนะฮะ โอเค แต่เราจะเลือก ASUS อาร์ โอ จี ทู นะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับผม แล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว อันนี้เรียบร้อยแล้ว มากลับมากลับมาปัจจัยสำคัญนะฮะ ปัจจัยสำคัญคือ frame rate ที่ เก้าสิบ นะครับผมอ้าวอยู่ไหน frame rate เอ่ย <laughs> โอเค นี่นะฮะ frame rate ต้อง เก้าสิบ เท่านั้นนะฮะ แล้วก็เพื่อนๆไปปรับใน NVIDIA นะ เข้าไป NVIDIA นะฮะ ผมจะบอกอย่างละเอียดด้วยแล้วกันนะผมสำหรับใครที่คอมไม่ไหวแล้วขนาดเล่นเอ่อ เอ็กซ์ แปดสิบหก กับ BlueStacks ห้า นู่นนี่นั่นก็ยังรู้สึกไม่ลื่นนะครับผม เข้ามาที่โปรแกรมนะฮะ ตามที่เพื่อนๆปรับกันปกติเลยครับผม ก็เข้ามาที่เอ่อเนี่ย App Player Android Host นะฮะ อ่ะที่เขียนว่า Android Host เนาะ เป็น เอช ดี Player นะครับผม โอเค ของ เอ็ม เอส ไอ นะฮะ อันอื่นเพื่อนๆไม่ต้องปรับตามผมนะ อันนี้ผมปรับไว้ที่คอมผมไหวนะครับผม ให้เพื่อนๆมาโฟกัสที่ตรงนี้นะฮะ ย้ำนะครับ โฟกัสที่ตรงนี้ครับผม Background Application Max Frame Rate ฮะ เลือกไปที่ เก้าสิบ เหมือนผมเนี่ย อ่ะ แล้ว Max Frame Rate เลือกไปที่ เก้าสิบ อ่ะ ทีนี้ Frame Rate มันก็จะไม่ run เกิน เก้าสิบ แล้วทุกคน คือผมไม่ให้มัน run เกิน เก้าสิบ ดีกว่า เพราะว่าบางคนเนี่ย จอเนี่ยครับ Resolution เนี่ย อยู่ที่ หกสิบ นะฮะ ใช่ไหมของเพื่อนๆอยู่ที่ หกสิบ แต่ว่าจะดันไป เก้าสิบ เงี้ย มันก็เกินความสามารถนะครับผม มันไม่ไหวอะไรเงี้ยผม แล้วก็แบบว่าถ้า เก้าสิบ อ่ะ ผมว่าโอเคสุดแล้ว คือไม่ต้องดันเกินนี้ครับผม เวลาคอมคอมมัน run เอฟ พี เอส อ่ะ ที่เกินแล้วมันรับไม่ไหวอ่ะ มันจะกระตุกฮะ มันจะหน่วง ผมแนะนำให้ตั้งตรงนี้เป็น เก้าสิบ ล็อกไปเลยฮะ ล็อกไปแล้วกด apply อะไรนู่นนี่นั่นเสร็จเลยฮะ เหมือนเดิมครับผม โอเค พอเราล็อก frame rate ที่ เก้าสิบ แล้วไหมฮะ ทีนี้มันก็จะไม่เกิน เก้าสิบ แล้ว ไม่ว่าเราจะเล่นยังไง มันก็จะไม่แบบกระตุกแล้วนะสำหรับใครที่คอมแบบไม่ไหวจริงๆนะฮะ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับผมจะทิ้งลิงก์เอ่อดาวน์โหลดแอป Player ตัวนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ ไว้ใต้คลิปนะครับผม เพื่อนๆก็กดไปโหลดด้วยแล้วกันนะฮะ ชิวๆไปทุกคน ลื่นๆไป แล้วก็ผมจะทิ้งลิงก์เอ่อ f i f l y เอ็กซ์ แปดหก เหมือนเดิมนะฮะ ผมจะทิ้งไว้ สอง ตัวเลยเนาะ แต่ผมแนะนำให้ใช้ตัวแรกนะครับผม ตัวที่ไม่มี วี สอง นะฮะ เพราะว่ามันตัวแรกที่ผมลองใช้กับ เอ็ม เอส ไอ ตัวนี้แล้ว ผมรู้สึกมันลื่นมากๆนะครับผม โอเคเพื่อนๆก็ถ้าตรงเนี้ยมันเป็นเอ่อมันจะไม่ใช่สีตรงนี้ ผมจะอธิบายตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ชัดๆเลยนะครับผม คือว่าตรงนี้มันจะขึ้นตามแอปที่เราเปิด ถ้าผมเปิดเป็นเอ่อ BlueStacks ห้า และ BlueStacks สี่ ตรงนี้มันก็จะกลายเป็นสีเขียวตามไปด้วยนะฮะ โอเค คล้ายๆโหลดมาแล้ว ก็เปิดแอปก่อนนะครับ ย้ำนะฮะ มาเปิดแอปนี้ก่อนนะฮะ พอเปิดแอปก่อนแล้วก็มันจะขึ้นตรงนี้นะครับผม โอเค ถ้าใครเป็นแบบนี้ให้ double click สองครั้งไปเลยฮะ ลงมาเลยครับ แล้วก็ย้ำอีกทีนะฮะ อันนี้สำหรับบางคนที่ผมเห็นถามมาบ่อยมากนะครับผมว่าผมเป็นไฟล์กระดาษขาวนี่นั่นน่ะให้มาตรงนี้ครับผม เอ พี เค นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ BlueStacks ห้า BlueStacks สี่อะไรมาตรงนี้หมดครับ เป็น เอ พี เค เข้าไป แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ไว้ตรงไหนนะครับผมก็เข้าไปตรงนั้นนะฮะ ส่วนตัวผมก็ไว้ได้ดีเนาะ แล้วก็ฟิเลขเป็นหก ตรงนี้ก็จะกลายเป็นกระดาษขาวนะ สมมุติว่าเป็นกระดาษขาว สมมุตินะฮะ เป็นกระดาษขาวปุ๊บ อ่ะ เลือกไปแล้วกด Open มันก็จะมาขึ้นอย่างเงี้ยครับผม โอเค แค่นี้ครับ เพื่อนๆก็เข้าไปเล่น FREEFIRE X แปดหก กับ MSI เวอร์ชันนี้ด้วยแล้วกันนะครับผม กับการล็อก frame rate ไว้ที่ เก้าสิบ เนาะสำหรับคอมที่ไม่ไหวจริงๆนะฮะ ผมก็รู้สึกว่าวิธีนี้ดีที่สุดแล้วครับผม เพื่อนๆไม่ต้องไปเอ่อใส่ใจ frame rate มากเนาะ บางทีแบบเราเล่นๆไปเนี่ย แค่เรารู้สึกว่าลื่นก็พอแล้วฮะ แบบว่ากดปิดไปเลยนะผม ไม่ต้องโฆษณา เอ่อ โฆษณาอย่างผมนะ <laughs> ผมเปิดไว้เพราะผมโฆษณานะครับผม โอเค เนี่ยครับ เพื่อนๆก็ปิดไปเลยนะ ไอ้พวก frame rate อะไรที่แบบ ไม่อยากให้มันมาบั่นทอนจิตใจตัวเองนะ เอาที่ว่าเราเล่นแบบไหนเรารู้สึกมันลื่นที่สุดแล้ว มันดีที่สุดแล้ว เอาอันนั้นดีกว่าครับผม ไม่ต้องไปแบบโฟกัสว่าเอ้ย frame rate ต้องพุ่งเป็นร้อยเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผม อันนี้ผมก็แนะนำสำหรับใครที่คอมสเปคต่ำให้รู้ไว้ด้วยแล้วกันครับผมว่า เก้าสิบ มันก็ลื่นปื๊ดแล้วสำหรับเกม Free Fire นะครับผม โอเค ก็สรุปทั้งหมดนะมวลนะฮะ คือ MSI เวอร์ชันนี้นะครับ ห้าจุดสองสี่ศูนย์จุดหนึ่งห้าจุดห้าสามสองหนึ่ง นะฮะ กับ FREEFIRE X แปดหก นะครับผม แล้วก็ล็อก frame rate ไว้ที่ เก้าสิบ FPS นะครับผม อ่ะ แล้วก็ไปล็อก frame rate ใน NVIDIA ไว้ที่ เก้าสิบ แบบที่ผมบอก โอเค แค่นี้ก็เล่นไม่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 กระตุกแล้วฮะสำหรับคอมที่ไม่ไหวจริงๆนะครับผม มันจะไม่เกินนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันนะครับผม ขอบคุณมากๆที่แบบเออมาแสดงความเห็นกันเนาะ ผมก็ดีใจด้วยนะครับที่ทุกคนได้เล่นกันลื่นๆแบบสบายใจนะครับผม ผมมีอะไรช่วยได้ผมก็บอกตลอดนะฮะ มีอะไรเดี๋ยวผมจะเอ่ออัปเดตตลอดนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากๆที่กดติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยเลยนะผมไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน ขอบคุณมากๆครับ บ๊ายบาย ลื่นๆไปลื่นๆไป